Sorry, Cap. We've done our tourism day. We've done our vaccination day. Now we've got to do get rid of my dad's rubbish day.
อ่าฮะเมื่อวานนี้จ้า
He's
เมื่อวานนี้พากันไปซ่อมแอร์ร้อนให้พ่อปู่กับแม่ย่าจ้าแล้วทีนี้ก็เลยเอาอันเก่ามาเพื่อจะเอาไปทิ้งให้ท่านค่ะ
Got to go to tip.
นี่ <laughs> เห็นไหมคะ <laughs> นี่ค่ะ
We're going to tip now.
<laughs> ไปเที่ยวเสร็จแล้วก็จะไปทิ้งเอานี้ไปทิ้งเสร็จแล้วก็ถึงจะกลับบ้านกันจ้าไป <laughs> ใกล้จะถึงแล้วจ้า อันนี้คือเอาขยะมาทิ้งนะคะ ชิ้นส่วนขยะบางอย่างเนาะก็จะได้เอามาทิ้งเพราะว่าทิ้งเองเพราะว่าอะไรชิ้นใหญ่เนาะแล้วแป๋วก็จะถ่ายวิดีโอให้ดูด้วยว่าประเทศนี้เขาทำกันยังไงเนาะบางคนก็มีคนทั้งคนไทยทั้งคนต่างประเทศเนาะที่มักง่ายนะคะก็นี่จะพากันให้ดูกันนี่ค่ะจะเป็นโซนนะคะโซนของ cardboard ก็คือกระดาษนะคะ green garden ก็คือพวกหญ้าที่ตัดนะคะแล้วก็มีอะไรบ้างล่ะแล้วก็แก้วนะคะแล้วก็น็อตนะคะแล้วก็บางทีก็จะเป็นเหมือน small electric นะไอ X อะไรนะเหมือนกับว่าเครื่องใช้ไฟฟ้านะคะเห็นไหมก็จะมาแบบนี้นี่ค่ะก็จะมีเป็นโซนเป็นโซนก็จะมีบันไดผู้คนก็จะเอาขยะมาทิ้งเป็นโซนเป็นโซนไปนะคะทิ้งนี่ขับรถมาทิ้งเองเพราะว่าไม้ก็มีนะคะเป็นพวกประเภทไม้ก็มีก็อาจจะเอามาทิ้งแล้วที่รัฐบาลก็จะเอาไปเพราะว่าบ้านนี้เขาไม่มีโอเคนี่ค่ะเครื่องใช้ไฟฟ้าพ่อใหญ่ก็จะเอาไปทิ้งตรงนู้นมาเป็นแบบนี้แล้วก็รัฐบาลประเทศนี้ก็จะเอาไม่ต้องแยกแล้วเนาะเขาก็จะเอารถแมคโครทับทับทับลงแล้วทีนี้ก็จะเอาไปขายให้ประเทศจีน
I'm going. Why don't you lean out the car window? And then you don't get all the good luck pigeon poo.
No, I'll go over there. I'm gonna go over there.
เห็นไหมคะรถแมคโคร แล้วก็เห็นหนุ่มคนนั้นเขาเอาไม้ทิ้งนะคะ ถ้าเป็นบ้านเราก็จะใช้สำหรับหุงต้มได้เนาะ แต่บ้านเขาก็ส่วนมากเขาจะไม่ใช้กัน เพราะว่าเขาจะใช้แต่ถ่าน ถ่านก็คือซื้อเอาอะไรประมาณนี้ นี่บ้านเราก็จะมีประโยชน์หลายอย่าง
I've just had a needle in my arm. Don't do anything heavy.
โอเค Yeah.
Someone's not listening.
<laughs> ถ้าเกิดไม่เอาอาสาให้เอามาทิ้งให้พ่อปู่แม่ย่าแกก็จะเอาไปทิ้งเองก็ลำบากแกพ่อใหญ่ก็ต้องเอามาทิ้งให้เนาะ <laughs> นี่บ้านเราก็จะมีแบบประโยชน์นะคะ เห็นไหมมาเป็นไม้ที่แบบว่าเราใช้สำหรับเผาถ่านได้หรือว่าใช้หุงต้มได้เนาะ ทำนู่นทำนี่ประโยชน์หลายอย่าง แต่บ้านนี้ก็จะเอามาแล้วก็โยนทิ้งไปเลย แล้วก็รัฐบาลก็จะไปจัดการเองอะไรประมาณนี้นะคะ บางคนก็ บางอย่างก็ของดีมากๆเลยนะ เห็นไหมทั้งโทรทัศน์ก็ทิ้งไป ก็จะเป็นโซนใครโซนมัน ของเก่าเอามาทิ้ง เพราะว่า บาง ที่ขนเอามาทิ้งเอง เพราะว่าเราใส่ถังขยะไม่ได้ ถ้าเกิดเป็นชิ้นส่วนเล็กๆก็จะสามารถใส่ถังขยะได้ รัฐบาลก็จะเอารถไปเก็บขยะเองเนาะ แต่ทีนี้ มันเยอะด้วย บางคนก็บอกว่าเยอะ แล้วฉันก็ ไม่อยากนั่งรอ ก็ต้องเอารถมาจอดตรงอย่างนี้ แล้วก็ขนทิ้งไปอะไรประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะ เอาอะไรน้อยๆมาฝากกันเนาะ แค่นี้ละค่ะ จ้า everyone
Needle me arm.
โอ้ ย
Needle me arm.